โอ้ยได้แล้ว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  ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้วบอส
มาทำไม
รอมา3 วัน
รอมา3 วัน
หนูรอมา3 วันเพื่อจะ PK กับบอส
พรุ่งนี้ไปพบสื่ออีกไหม
พรุ่งนี้มีค่ะ
วันสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่เอ้ยไม่สิครับ
อุ้ยเชิญเลยเหรอเนี่ย
เชิญเลยค่ะหนูพร้อมมาก
ตั้งตัวไม่ทันวันนี้ขายของได้เท่าไหร่แล้ว
MVP หนูขายได้50,000แล้วหนูเลยขึ้นก่อนครับบอส
โอเคต้องขายได้50,000ขั้นต่ำ แล้วเธอก็อย่า เร็วๆมีบีนะมีช่วยด้วย
พี่เล็ก
เร็วๆช่วยด้วยเนี่ยปล่อยให้ผมเล่นแล้วเป็นอย่างเงี้ยดูซิผมเล่นกับ นางงามเล่นกับคนในสังกัดผมแพ้หมดแหละเพราะเขามีแฟนคลับ
ว้ายหมื่นกว่า
โอ้ยมีบีน่าเปลี่ยนชีวิตผมเลย
พี่เล็กสู้นะคะครั้งแรกศึกครั้งนี้อันใหญ่หลวง
มาแล้วกำลังใจมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะเร็วๆคูณ2 gift point เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอเทพมีหน้ารอแป๊บหนึ่งนะสลามอะลัยกุมนะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บเดี๋ยวมันจะมี mission แล้วจะได้คูณ3
เมืองแม่แพ้
มาจากไหนอะ25,000
ว้ายบอสมาแล้ว
26,000
MVP หนู
เร็ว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  MVP ผมเร็วเร็ว bonus mission 60 วิ
อุ้ยทุกคนคูณ3คูณ3เร็วเลยเร็วเลยคูณ3
ยัง mission
ของหนูคูณ3แล้วตอนนี้ของหนูคูณ3แล้วค่ะทุกคน
เอาเลยอย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่าไปส่งอย่าไปส่งรอก่อนรอก่อนรอฝั่งผมก่อนรอฝั่งผมก่อนรอแป๊บนึงมาเร็วเร็ว gifting point target 140เร็วเร็วทุกคนขอหน่อยเร็วขอหน่อยเร็วเร็วเร็วกดกดกดฝั่งผมกดเร็วกดก่อนกดให้ reach target ไว้ก่อนเร็วเร็วอะไรก็ได้เอา reach target แล้วขอบคุณนะครับโอ้ยมีนะขอบคุณครับ reach target คุณ
ว้ายบอส
เยอะคุณอะไรมาก็ไม่รู้ยังไม่ได้คุยจะไม่รู้
บอสแล้วแต่ว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่นก็เยอะนั่นน่ะ200,000 บาท อุ้ยทำไมไม่มาสู้กับจารีอย่างนี้ตอนจารี ขอบคุณครับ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  ทุกคนทุกคนเลย
โอ้โหบอส
ทุกคนทุกคนแล้ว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 ทุกคนทุกคนใครมีนวมส่งมาก่อนได้ไหมขอยืมใช้นวมก่อนแล้วทุกคนใครมีนวมก่อนใครมีนวมเร็วๆใครมีนวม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 ส่งมา ส่งมาส่งมาให้มีหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ MVP
บอส500,000นะ
จะน่ารักที่สุดในโลกเลยขอบคุณนะครับ
สู้
พี่ต้องแบบนิ่งไป550,000 369,000รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเหลืออีก1 นาที58 วิ
แม่ชี้ช่วยหน่อยแม่
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆตอนนี้ MVP ของผมคือมิบีน่านะครับ แล้วก็กุ๊กกิ๊กนะครับ แล้วก็คุณออนอนนท์นะครับ คุณอัญชลีคุณอัญชลีถอยหน่อยเร็วสู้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 
อุ้ยที่รักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหทำไมยูทของบอสน่ากลัว
เอ้ยน่ากลัวที่ไหนกันเนี่ย370,000ก็จะหยอกอยู่เหรอ
โอ้โหแล้วของบอส500,000หนูจะตามยังไงอีก200,000น่ะโอ้ทุกคนแล้ว
อ่านเดี๋ยว 1 นาทีสุดท้ายเชื่อสิมีคนทุ่ม
ทุกคนอีก1 นาทีครึ่ง อีก1 นาทีครึ่งอีก1
รอ
นาทีครึ่งเร็วๆเร็วๆทุกคนสู้หน่อย
รอก็ต้องรอนาทีสุดท้าย
ครั้งแรกจารึกไว้ตอนนี้คนดู10,800คนนะคะคนดู 10,800 คน
เร็วๆอันนี้คนดู5,000เองเร็วๆทุกคนเหลือ 1 นาที
เร็วๆทุกคน
10 วินะ
หมื่นกว่า
อย่าให้ทางนั้นตามมานะอย่าให้ทางนั้นตามมานะอยากเห็นเรือยอชต์อยากเห็นเรือยอชต์อยากพามีปีหน้าไปเที่ยวภูเก็ต
ทุกคนเร็วๆทุกคน โอ้โห
เห็นเรือยอชต์อยากเห็นเรือยอชต์อยากพามีปีหน้าไปล่องเรือยอชต์ตอนเก็บตัวมิสแกรนด์อินเตอร์ที่ภูเก็ต เฮ้ยแกรนด์อินเตอร์ที่ภูเก็ตหรอวะไม่ใช่ดีกว่าแกรนด์อินเตอร์ยังไม่รู้ที่ไหนแต่อยากพาไปล่องเออจะมีจัด fan meet ที่ภูเก็ตอยากจะชวนมีบีน่าไปจังเลยเหลืออีก 40เหลืออีก40วิเหลืออีก40วิเทพ
อ๋อ อุ้ยทุกคน40เร็ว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 อีกนิด
เทพโอ้ยเราต้องมี fan meet ที่ภูเก็ตต้องชวนมีไปล่องเรือยอชต์
เร็ว สู้นะอีก200,000 ให้ทางแบมหน่อย
ก่อนนั่งเรือยอชต์เราต้องนั่งเครื่องบินก่อนเหลือ26 6วิ
นั่งเครื่องบินก่อนของแบมนั่งเรือยอชต์ไปพัทยาก็ได้ทุกคนคืนนี้ว้าวพัทยาไปไหมพัทยาเรือยอชต์มาเลย
นั่งเครื่องบินก่อน ทำไมแต้มไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะโอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะเราก็โอ้ยตอนไหนกันแน่เนี่ยชีวิต
โอ้ย ไม่ต้องหมดเวลาแล้ว ว้าวว้าว
ทำไมไม่ขยับเลย
เหลืออีกนิดเดียว ว้าว 200,000
เย้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณแล้วเร็วเร็วรีบหมดไปเร็วเร็วทำไมมันไม่มา
จบโอ้โห โอ้โห
รถไฟเหาะ ตีลังกา
โอ้ โห
โอ้โห โหดอ่ะโอ้ยขอบคุณนะครับพี่ปีน่าครับเป็น
โอ้บอสโหดมากอ่ะ
super MVP ได้นวมไปด้วยแล้วก็คุณกุ๊กกิ๊กได้นวมไปด้วยนะครับคุณเนิร์ดคุณออนอมนออนอมนนะคุณอัญชลีคุณเชอรี่คุณนกคุณช็อปนิวนะฮะคุณน้ำพึ่งคุณแคนดี้ขอบคุณนะคร
โอ้บัอสโหดไป
บ เล่นแมตช์เดียวเถอะถ้าเล่นอีกแมตช์หนึ่งเดี๋ยวกลัวแพ้ กลัวแพ้ แรงทั้งแรงอ่ะ
เอามันต้องมีรอบล้างตานะคะมันต้องมีรอบล้างตาของหนูต้องขอบคุณพี่เล็กนะคะขอบคุณพี่ซันแบร์นะคะขอบคุณแม่พิชชี่ขอบคุณพี่รูบี้ขอบคุณพี่รักนะคะขอบคุณพี่ดิวนะคะเอาพี่มหาเฮง นะคะแม่ปานะคะพี่ไวนะคะคุณโอขอบคุณนะคะทุกคนอ่ะอีกสักรอบไหมคะบอสอีกสักรอบไหมหนูว่ารอบนี้หนูก็ไม่แผ่วเหมือนกันล่ะรอบเมื่อกี้หนูก็แพ้มาแล้วเพราะว่ามีบีน่าคือโหดมากตอนนี้ใครพร้อมส่งเรือยอชต์นั่งจะไปเที่ยวชลบุรีกับหนูบ้าง
เออ ตายแล้วมีเสียงทิพย์อยู่ไหมสงสารมีปีหน้าโอ้ย ส่งมาส่งมาส่งมา ส่งมา
ใช่ทุกคนช่วยกันได้ไหมอะตอนนี้พี่เล็กหลังหักแล้วว่า งงมากงงมากคุณมาเร็ว Inter fan, Inter fan, please kick sticker for me.
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซีย
Please.
Yes USA ตับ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 
เวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซีย
2-0แล้วจะได้จบโอ้ยโอ้ยกลัวมากกลัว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 เร็วๆทุกคน6,000แล้วเอ้ย6,000กับ1,800เข้าใจเร็วๆชับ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 ไปก่อนใจเย็นๆของเขา8,000แล้วตายแล้วอะไรเขาก็เต้นเต็มไปหมดเลย
ส่งเดี๋ยวรอ
คุณช่วยหน่อยครับตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาก่อนเร็วตัวเล็กตัวน้อยช่วยมาก่อนเร็วคุณแคนดี้คุณกนกพรคุณกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
ช่วยด้วย
เร็วๆอะไรก็ส่งมาก่อนเร็วของเขา9,000แล้วเร็วๆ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 เร็วเร็วเร็วเพิ่มจริงเร็วมังกรพ่นไฟเบาๆเกาะติดเข้าไปก่อนเร็วเกาะติดเข้าไปก่อนเกาะติดเข้าไปก่อนเกาะติดเข้าไปก่อนเร็วทุกคนทุกคนทุกคนเกาะติดเข้าไปก่อนเกาะไปก่อนเกาะไปก่อนเกาะไปก่อนทุกคนของเขา10,000แล้วทุกคนทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าผมไกลมากโอ้ยเทพโอ้ยทำให้เทพเดือดร้อนรู้สึกผิดจังเลยเทพช่วยด้วยช่วยด้วยเทพผมผิดไม่ได้ โอ้ยเกรงใจเทพมา
ว้ายมาแล้วนะบอสขึ้นมา
เทพมาแล้วเทพมาแล้วเทพมาแล้วเทพเก่งมากเทพมาถูกเวลาแล้วเทพรู้จังหวะในการมาด้วยรู้จังหวะในการมาด้วยว่าต้องสาดเท่าไหร่ต้องใส่ตรงไหนเก่งที่สุดเลยนี่พี่นะ
คูณสามมาแล้วคูณสามมาแล้ว
เก่งที่สุดเก่ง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 ที่สุดเลยช้างมาแล้ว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 ทุกคน
โอ้ยยังเหรอยังเหรอยังเหรอ รู้บ้าง
เก่งมากเก่งที่สุดเลยนวมมานวมมาดอกกุหลาบอย่าพึ่งดอกกุหลาบอย่าพึ่งเด็ดขาดนวมมานวมมาเร็วนวมมาชกไปชก
บอสไปจะ200,000โอ้โห
นวมมาเร็วดอกกุหลาบอย่าพึ่งนวมมาอยู่ตลาดน้ำมาเร็วเร็วทุกคนย่า
ทุกคนเร็วๆคูณสามแล้วคูณสามแล้วส่งมากระจาย
เร็ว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 นวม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 
เริ่มยัง อุ้ยบอสแล้วทำไมบอสไปไวอ่ะ
เร็ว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 อุ้ยชอบอันนี้มากเลยชอบอันนี้ที่สุดเลยชอบอันนี้ที่สุดเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะที่ให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อนะขอบคุณนะครับโอ้ยทุกคนตามติดมาแล้ว มีชีวิตอยู่ต่อได้ไหมงานนี้กับเบลนะให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อเร็วทุกคนคูณสามเร็วตอนนี้คูณสามทุกคนคูณสามหนีก่อนเร็วทุกคนตอนนี้คูณสามทุกคนตอนนี้คูณสามเร็วคุณครูเร็วคูณสามคูณสามทุกคนช่วยกันหน่อยเร็วทุกคนช่วยกันหน่อยเขาแซงผมไปแล้วเร็วเร็วมังกรพ่นไฟอุ้ยทำไมเขาได้เยอะทุกคนทุกคนทุกคนเร็วเหลือ1 นาที 40 วิแล้วทุกคนทุกคนทุกคนมันมาจากไหน ทุกคนเร็วทุกคน ขอให้ผมมีชีวิตอยู่ ทุกคน ทุกคนทุกคน ทุกคนเข้าไป 600,000แล้วเร็วทุกคน
ชีวิตช่วยแบมว่าช่วยแบมน้อยทุกคนบอสจะได้รู้ว่าเรา
ผมจะทันไหมผมจะทันไหมผมจะทันไหมเร็ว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 ต้องทันเหลือ1 นาทียังทัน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 ขอให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยเร็ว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 ขอให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยทุกคนเอาพ่นไฟมา2 อันก่อนเร็ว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 ฮู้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 เร็วรวมมาเร็วทุกคนรวม
เฮ้ย
รวมมาเต็ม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 เร็วเร็วโอ้ยไม่มีนวม
ได้เร็วบอสหนูจะไปภูเก็ตก่อนบอสแล้วนะคะ หนูจะไปภูเก็ตก่อนแล้วนะคะตอนนี้
กุหลาบอย่าพึ่ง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 แพ้ไป160,000เองกุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เร็ว มาก่อนกุหลาบอย่าพึ่ง กุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่งทันทัน
พี่มันสุดมาก
ทัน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 เหลือ30 วิกุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่งเย้
ว้ายอย่านะคะอย่านะคะ
ทัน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 
นี่ช่วยหนูด้วยนี่พี่เล็ก
เร็วๆขอให้มีชีวิตรอดจะได้ขายงานให้เฮ้ย
นี่
ทะเบลก็ชมเร็ว เร็วเร็วทุกคนชิดมากแล้วขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียว
บอสพี่เล็กก็ไปส่งให้บอสบ่อยมากบอสขายงานให้หนูด้วย
ขอนิดเดียวเหลือ 14 วิ เหลือ 14 วิเหลือ14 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 วิห่างกัน50,000ห่างกัน50,000ห่างกัน 50,000ห่างกัน 50,000 ห่างกัน50,000ทำยังไงเร็ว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 ห่างกัน 50,000
บอสมาแล้วทุกคนบอสทุกคนเรา ส่งมาเลยส่งมาเลยอะไรก็ได้ส่งมาเลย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  ว้าว น้อง นี่ชนะบอสไป50,000เองอะ บอส
โอ้ย ขอบคุณครับอุ้ยไม่งั้นก็จะได้ MVP อีกอันนึงอ่ะมีนะขอบคุณนะครับมีเข็มทิศครับ
อุ้ย MVP ว่าอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เล็กค่ะ
คุณภาวดี ครีมนะฮะ
ขอบคุณพี่ซัน
คุณ อมยิ้มชอบขอบคุณมากครับ
บอส
อะไร
รูทบอสโหดจังอะ
เอ้าเทพนานๆจะลงมาสักทีหนึ่งตอนเทพไม่ลงมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ
บอสขาแบมจะบอกว่าพี่เล็กที่เป็น MVP แบมอะไปส่งให้บอสชนะมาหลายรอบมากคือไปส่งให้บอสชนะหลายรอบเลยบอสขายงานให้แบมด้วยก็ได้นะคะ
ขอบคุณขอบคุณครับพี่เล็กครับพี่เล็กพี่เล็กเปลี่ยนใจไหมมาส่งให้ผมมั้งเอาไหม
อ้าวอ้าวบอส
เออเสมอเท่ากัน
อ้าว
พอแล้วนะ
อ้าว
จะสัก 2-1ไหม
อุ้ยบอสโหดอ่ะหนูคือตอน
ไม่สัก 2-1พี่สงสาร MVP พี่อะสิพี่เป็นคนขี้เกรงใจคนนะ
หนูก็เหมือนกันหนูก็เกรงใจพี่เล็กเอาไงดี
เออ เออ บอกพี่เล็กมาฝั่งนี้เดี๋ยวนี้
ตอนนี้บอสขอมานะคะทุกคนบอสขอมานะคะ
จบนะฮะจบนะฮะ จบนะฮะ จบนะฮะแล้ววันนี้ไม่เล่นกับใครแล้วนะจบนะฮะ จบนะฮะ
พี่เล็ก
จบนะฮะเร็วๆครับหัวลื่นแล้ววันนี้ทุกคนพี่เล็กพี่เล็กขออะไรอย่างได้ไหมพี่เล็กเข้ามาหน่อยพี่เล็กครับพี่เล็กดูสองจอใช่ไหมพี่เล็กพี่เล็กสัญญาว่าจะเขียนบทนะ
พี่เล็ก โอ้โห
ซีรีส์เรื่องใหม่เนี่ยให้โซแบมแบบเด่นๆเลยถ้าเกิดพี่เล็กเข้ามาทำให้ผมชนะเนี่ยรับรองได้ว่าบทมีทุกตอนเลยแจ่มเลยโซน่าเนี่ยแจ่มเลยแจ่มเลยการันตีได้ไหนดูที่พี่เล็กมาไหม
อื ม
พี่เล็กไม่มาคนที่มาคนแรกคือคุณภาวดีเช็คชื่อเลยคุณภาวดีมาพี่เล็กไม่มา
ว่ายังว่าหนูได้มีดอะไร
เล็กไม่มาพี่เล็กพี่เล็กถ้า
มีดแกนมาแล้ว
พี่เล็กถ้ารักโซแบมพี่เล็กต้องข้ามมาส่งให้ผมเพราะว่าส่งให้โซแบมตอนนี้ก็ชนะในเกมแต่ถ้าส่งให้ผมชนะทั้งชีวิต
โอ้โห
พี่เล็กพี่เล็กชุดดูนะอยากให้โซแบมชนะแค่ในเกมนี้และจบหรืออยากให้โซแบมโด่งดังและชนะตลอดชีวิตต้องส่งให้ผม
โอ้โห
ทุกคนทับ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 พูดอย่างนี้แล้ว
มหาอำนาจทุกคน
ดูนะยังไม่มีพี่เล็กไม่มา
ย้ายช่องย้ายห้องไปส่งให้บอสเดี๋ยวนี้
พี่เล็ก มา พี่เล็กยังไม่พี่เล็กยังอ้าวทำไม win เป็นเท่ากับศูนย์วะไม่ก็อ๋อหายไปอีกแล้วอะไม่งั้น win เมื่อวานนี้ได้ win ตั้ง5แล้วมันก็หายไปไง
อ๋อวินคือมันต้องวินชนะพร้อมกันพร้อมกันใช่ไหมคะ
สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะฮะพี่
แรงมาก
เล็กครับผมไม่รอความหวังจากใครเลยผมสงสารมีบีน่าผมมีบีน่าให้อีกแล้วอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
งั้นบี
โอ้โหได้นี้ต้องเขียนบทใหม่ของเด็กเบลแล้วล่ะ
น่ามาเอ็นดูโซแบมสักรอบนึงได้ไหมคะนี้
มีบีน่า เร็วๆวันนี้ประชุมแบบหนักมากเลยเห็นไหมเร็วพี่เล็กพี่เล็กเข้ามาฝั่งนี้ก่อน
มีบีน่าขามาเอ็นดูหนูหน่อยได้ไหม
พี่เล็ก มาแล้วพี่เล็กมาแค่ปลาวานตัวเล็กๆเองอะพี่เล็กอย่างนี้บทมันไม่ออกเขียนไม่ได้เลยเขียนติดเขียนติดอ่ะอย่างมากก็เป็นแค่คนเสิร์ฟน้ำแล้วก็หายไป โอ้ยมาแล้วพี่บีน่ามาแล้วให้ดูอุ้ยเร็ว
โอ้โห ไม่คือสายแข่งอยู่แล้วอะยู
ชาตินี้ ชาตินี้ขอ
ของบอสคือสายแข่งอยู่แล้วอะ
ให้ถึง 500,000 เร็วๆว่าเร็วมาแล้วเร็วเร็วเร็วมีบีน่าเก่งมากดูจังหวะเป๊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 ะ
ของหนูคูณ3 แล้วนะ
จังหวะเป๊ะเป๊ะจังหวะไหนได้จังหวะไหนได้พี่เล็กครับ
ตอนนี้ของหนูคูณ 3 แล้ว ทุกคนคูณ 3 แล้วส่งให้หน่อย
ผมยิ้มชอบขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับมีบีน่าโอกาสเดียวของพี่เล็กนะครับที่จะแสดงสปิริตช่วยลูกนะฮะลูกจะดังต้องมาฝั่งนี้ขอบคุณนะครับมีบีน่าโอ้อย่างนี้กดจะเบลไงก็เลิศเลอ perfect บอกเลยบอกเลยบอกเลยว่างานนี้ต้อง สงกรานต์นี้กดจะเบลวิ่งหลายงานเลยเดี๋ยวใส่ให้หมดใส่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 เลยใส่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 เลยขอบคุณนะครับมีแกมทิศขอบคุณนะครับรถไฟขอบคุณนะครับมีแกมทิศขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เล็กเร็วพี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวทุกคน ก็จะช่วยน้องหน่อย คูณ 3อ่ะ
เล็กเร็วๆทำไมมาน้อยอ่ะมานิดเดียวไม่น่ารักอ่ะ พี่เล็กมันต้องเต็มอิ่มนิดนึงพี่เล็กครับพี่เล็กเพื่ออนาคตอันยั่งยืนนะคุณพิชชี่ก็มาเพื่ออนาคตอันยั่งยืนของโซแบ
คือไปหมดเลย
พี่เล็กมาแล้วพี่เล็กสิงโตมาแล้วพี่เล็กมาแล้วพี่เล็ก พี่เล็ก
บอสพี่โกงมากเลยอ่ะ
พี่เล็กพี่เล็กมาแล้วอย่างเงี้ยรับรองได้ว่าโซน่าไม่ดังนี่ให้นะให้ตกเลยพี่เล็กจัดเต็มเลยเดี๋ยวพี่เล็กมีนวมพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กต้องนวมมาพี่เล็กมีนวมเร็ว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 
โอ้ ย ช่วยด้วย
เร็ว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 พี่เล็ก ขอบคุณครับพี่มีเข็มทิศนะครับอมยิ้มชอบขอบคุณมากครับอันดับหนึ่งนะจะต้องได้เป็น
ไม่เหลืออะไรแล้ว
MVP ตอนนี้นะความใฝ่ฝันผมนะมีบีน่าต้องเป็น MVP นะน้องเล็กต้องได้นวมนะพี่ดีพิชชี่ก็ต้องได้นวมเข็มทิศก็ต้องได้นวมเฮ้ยพี่เล็กอะน้องเล็กอะน้องเล็กอะน้อยไปไหมน้อยไปไหมมันดูยังแบบไม่ชื่นใจอะเหลือ44วิให้น้องเล็กตัดสินใจว่าจะให้อะไรเป็นชิ้นสุดท้าย
โอ้
ตัดสินใจจะให้อะไรเป็นชิ้นสุดท้ายอะให้ใหญ่แล้วก็ให้กลับไปใหญ่เปิดกล้องแล้วนะ
โห นี่
ได้คิวเปิดกล้องหรือยัง
เดี๋ยวมีวันที่10ค่ะบอสวันที่10 ไปเข้าไปคุยค่ะ
เห็นไหม แล้วถ้าเกิดใครเป็น MVP ผมนะวันไหนผมจะพาไปดูกองเอาไหมกองถ่าย เร็ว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 เหลืออีก17 วิ
มิสแกน
เล็กพี่เล็กเร็วพี่เล็กพี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็กอยู่ไหน
มิสแกนก่อน
พี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็กน้องเล็กน้องเล็กอันสุดท้ายโชว์มาสปิริตโชว์มาโชว์มาโชว์มาก่อนที่จะ
ทุกคนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
โชว์มาโชว์มาอย่าเอามีหน้ามาโชว์มีหน้าเล็ก
เร็ว
เล็กไม่ให้ดัน
โอ้ แล้วได้600,000 อ่ะ
ได้ จากมีบีน่าแทนอุ้ยขอบคุณมากนะครับ
confirm แล้วรอบนี้บอสแบบชนะแบบขาดลอยเลยนะคะโซน่าไงก็ดังเพราะบอสพูดแล้วบอสพูดแล้วไลฟ์นี้เป็นพยาน
เป็นไงบ้างพี่เค
โอ้ต้องขอบคุณมากๆมีบีน่าครับนะนี่สุดยอดต้องให้กดจเบลเขาแล้วก็
โอ้
น้องเล็กสอง
โหพี่เล็กส่งไปเกือบ200,000นะบอส
ไม่ต้องห่วงครับตั้งใจ นะฮะคุณพิชชี่คุณเข็มทิศคุณอมยิ้มคุณภาวดีคุณกุ๊กกิ๊กคุณเนิร์ดคุณเดือนคุณออยไม่ต้องห่วงครับพี่เล็กเพราะว่าตั้งใจปั้นอยู่แล้วเลือกมาเป็น Star is Born อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็ fan meet 11 คนบวก Grand Voice ซึ่ง Grand Voice หนึ่งในนั้นก็คืออาร์มันก็จะจึงเป็น11บวก4เป็น15คอนเสิร์ตประมาณ20เพลง2ชั่วโมงครึ่งนะครับห้ามพลาดวันที่26นี้ที่ MGI Hall ถ้าใครดูคอนเสิร์ตก็
นะคะ
1,500 บาท นะฮะแต่ถ้าใครจะ Meet and Greet เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงก็คือ private meeting ถ่ายรูปส่วนตัวถ่ายคลิปส่วนตัวอวยพรส่วนตัว High Touch ได้แลกของขวัญกันได้นะครับบัตร 3,500 บาทตั้งแต่บ่ายโมงจบประมาณสัก5โมงแล้วคอนเสิร์ตเริ่ม2ทุ่ม นะฮะเลิกไม่เกิน5ทุ่ม นะฮะใครมาไม่ได้กลุ่มปิด399 บาทพรุ่งนี้ประมาณ5โมงเย็นหรือ4โมงอ่ะจะเปิดขายด้วยกัน ไปติดตามได้อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะพูดไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มไหนนะครับฝากให้กำลังใจน้องด้วยขอบคุณมีบีน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสได้เจอกันนะคิดถึงคิดถึงทุกคนมีเข็มทิศบีน่ามี
ขอบคุณนะ
ทุกมีเลยนะครับโอเคไปแล้วนะหนู
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบอสขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับพี่เล็กด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบอสเจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมีน่าด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ